อ่อนศรีนะจ๊ะยินดีที่ได้รู้จักจ้ะ คุณลุนีก็สวัสดีพี่มายาวดีคิดถึงอยู่นะคะเพื่อนว่า พี่มายา6 โมงจ้า6 โมงเย็นเหรอคะเจ๊ ให้ใจไปกระจายก็ ไม่ได้กิน มันบอกว่าไม่เป็นไรเนาะก็โพสต์ไปโพสต์ให้ได้3 เวลานะจ๊ะเพื่อนๆเนาะแต่คุณ คอนเทนต์รอบตัวแหม หมั่นไส้จริงคอนเทนต์รอบตัวเนี่ย ก็จริงอยู่แหละ ให้ตายไปกระจายก็สวัสดีคุณทัศนีบ้านเช่าติดริมถนน <laughs> วันนี้เฮงๆปังๆจ้าใช่ละสิใช่ละสิเฮงๆปังๆทุก user นะคะวันนี้เนาะ เดี๋ยวก่อน ยินดีต้อนรับให้ตายไปกับใจนะจ้าเนาะ ยินดีต้อนรับจ้ะ คุณลุนีก็ วันนี้ก็วันพฤหัสเนาะ พูดคุยทักทายนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ดีทุกวันทุกคน ทุกๆคนจ้าขอบคุณมากนะคะเจ๊จันแรม วันนี้เฮงๆปังๆจ้าใช่ละสิใช่ละสิ เฮงๆปังๆทุก user นะคะวันนี้เนาะ จ๊ะเอ๋จ้า ว่างๆก็เสร็จจากงานก็ ขอตัวไปต่อจ้าขอบคุณมากค่ะเจ๊จันแรมแสงนินเนาะ เดินทางปลอดภัยนะคะเจ๊ เดี๋ยวจะไปแวะให้กำลังใจ จ้ะ พี่แอดถึงไหนแล้วเนาะ พี่แอดผ่านหรือยังถ้าผ่านแล้วก็ยินดีด้วยนะคะอรุณสวัสดิ์จากคนสวย morning จ้าพี่ปุ้ยนะคะยินดีต้อนรับนะจ๊ะ นั่นละสินั่นละสิ <laughs> ดูแต่แม่ค้าละเซ็งละ ไอน้องมาลองดูแล้วนะ โพสแต่ละทีนะ ถ้าเราขึ้นหัวข้อกับรูปภาพ นะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเจ๊จันแรมแสงนินนะจ๊ะสวัสดีค่ะ พี่สมหมายก็เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสู้ไปด้วยกันครับผมคุณกลางวันไฟก็สวัสดีคุณฟ้าใสนะครับ ด้วยแหละ วันไหนยุ่งๆหน่อยก็โพสต์น้อย เมื่อวานนี้ก็โพสต์น้อยเห็นไหม นาทีจะขึ้นทำการ 45 นาทีจ้ะพี่แอด เมื่อวานนี้ติดอุปสรรคนิดนึง ให้ตายไปกับใจ ให้ตายไปกับใจก็สวัสดีคุณอ่อนศรีนะจ๊ะเนาะ เป็นตาซังเนาะผู้ติดตามเพิ่นนั่นนะ เป็นตาซังตาซังเลี้ยงหลานเนาะ น่าฮัก ไม่ใช่มีส่วนข้อความ ใจเนาะ เจ๊ทองจันทร์ก็สวัสดีคุณพี่สงวนชัยจ้า เจ๊ทองจันทร์ก็ รับสองถ้วยนะจ๊ะ พี่สมหมายนี่ก็เก่งเด้ เพื่อนบอกว่าเบ้ยคำบังเพยแต่ละคำนี่เป็นตาย้านเพิ่นว่า <laughs> บ่กล้าคอมเมนต์เลยพะนะ ในประเทศและต่างประเทศนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดี สวัสดี ดาวดีบอก ให้ตายไปกับใจก็โชคดีนะคะ เจ๊จันแรมแสงนินนะ ขอบคุณพี่ๆนะจ๊ะเนาะ อักเสบอยู่ เจ๊ทองจันทร์สวัสดีทักทายมาเพิ่มพลังบวกจากน้องสาวคนสวยขอบคุณมากค่ะเจ๊ ไปพูดคุยกับลูกค้าบ้างก็ ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย เหมือนจะอักเสบนะบางครั้งก็ นี้กำลังรับชมอย่างเงี้ย user ก็เห็นดวงตาก็เห็น ก็ไม่เป็นไรนะ คุณ เปลี่ยนบรรยากาศนะเพื่อนๆก็เหมือนกับเปลี่ยนฉาก เองเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยร่ำร่ำรวยรวยทุกๆ user นะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นตาซังเนาะผู้ติดตามเพิ่นนั่นนะ เป็นตาซังตาซังเลี้ยงหลานเนาะ น่าฮัก ทักทายยามเช้าจ้าเจ๊จันแรมขอบคุณมากค่ะเจ๊ เจ๊ทองจันทร์ก็สวัสดีคุณอ่อนศรีนะ ทุกครั้งทุกปีนะมันจะมีขึ้นอยู่นะคุณทัศนีกินเสร็จก็จะหวานไปใช่ไหมล่ะ อันนี้ขึ้นมาได้ประมาณท่วมหน้าอกเรานี่แหละ แล้วก็แบบ กวาดบ้าน จะหยุดจะไปกวาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน จะไประดมพล ดูแต่แม่ค้าละเซ็งละ ต้นนี้หนังหรือฝ้าย ส่วนมากคุณทัศนีจะชอบกิน ขนุนหนังนะ แดดไม่มีแดดก็ต้องซักเนาะ ไม่มีตัวจะใส่แล้ว หลายวันแล้วไม่ได้ซัก ข้าวคั่ว เองเด้อ ดูแลสุขภาพด้วย ร่ำร่ำรวยรวยทุกๆ user นะจ๊ะนะจ๊ะ น้องก็ว่าอย่างนั้นแหละ ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ โอ้ย <laughs> ไม่คลิปยาวไง สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เหมือนกัน ตาไม่เปิดก็ไม่เป็นไรก็เห็นคอมเมนต์เมื่อวานของคุณทัศนี แต่คุณทัศนีเห็นเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่นะ ท่านนี้กำลังรับ อีกอย่างอย่างเงี้ย มันก็เลยขึ้นให้ ดูข้อมูลเชิงลึก ขึ้นสูง อันนี้คิดว่าจะเป็น สี ชา คุณทัศนีก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ แล้วทีนี้โพสต์ไปไม่ตรงกับรูปภาพที่เราลงนะ ก็เลยเป็นข้อมูลเชิงลึกเนาะ ใช่ คุณทัศนีกินกาแฟทีไร จะไม่ค่อยชอบง่วงนะ ไม่ได้พัก 5 user นะคะเพื่อนๆ ที่สะดวกตามสบายเลย วันนี้ช่วงเย็นไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลยเนาะ ยินดีต้อนรับคุณแอนนานะจ๊ะ ตัวอักเสบอยู่ เจ๊ทองจันทร์สวัสดีทักทายมาเพิ่มพลังบวกแจน้องสาวคนสวยขอบคุณมากค่ะเจ๊ ไปเดินเล่นดีกว่าเนาะ พี่แอดทองมูลนะจ๊ะเนาะ ก็จับไม้จับมือสู้ๆไปด้วยกันจ้ะเพื่อนๆ ทางปลอดภัยจ้า โอ้ยเหนื่อยกับเสียงมากเลย ให้ตาย โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนๆคอมเมนต์กัน ไม่เปิด วันนี้เฮงปังๆจ้า ใช่ละสิ ใช่ละสิ เฮงๆปังๆทุก user นะคะวันนี้เนาะ คุณนุนีก็สวัสดี เจ๊ทองจันทร์นะคะ คิดถึงนะจ๊ะ น้องก็ว่าอย่างนั้นแหละ ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ โอ้ย <laughs> ไม่คลิปยาวไง เปิดใจแป๊บนะจ๊ะ โอเคจ้ะคุณลุนีก็เอาที่สะดวกตามสบายนะจ๊ะเนาะ จ้ะ ให้ตายประกาศใจก็สวัสดีคุณอ่อนศรีคุณอ่อนศรีก็ทักทายให้ตาย หลาน ชี่ก็จะประมาณนี้ นี่ไง บ้านเช่าของคุณทัศนี ติดริมถนนใหญ่จริงๆ <laughs> ดู ตอบสิทำไมจะไม่ตอบ มันเยอะแล้วก็น่าจะตอบตัวไหนล่ะ หนังนะคะเพื่อนๆเนาะมาเขียบ เริ่มจะขึ้นสูงแล้วแหละ เคยพักสายตาแล้วแบบเป็นจะไม่พัก กินเยอะไม่ได้หัวใจจะเต้นแรง <laughs>